บรรยากาศยามเย็นที่เวียดนามนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง ครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศา ข้างหน้าคือ ฟ้าดิน นะครับ โรงแรมฟ้าดิน บรรยากาศเราเดินเล่น ออกจากที่พักของเรา แล้วก็เลี้ยวซ้าย นะครับ เดินเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็น ร้านขายน้ำนะครับ กาแฟ น้ำชากาแฟ ใช้รถใช้ถนนที่เวียดนาม นอกจากจะ ระมัดระวังมองซ้ายมองขวาแล้วก็ต้อง บีบแตร ตลอดเวลานะครับ ได้ยินปิ๊ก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 ตลอดเวลาเลย ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับ ปั๊มน้ำมันครับผม ปั๊มน้ำมันเวียดนาม อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมเช่นกันนะครับ ฝุ่นเยอะ พอๆกับที่ลาวเลยครับ โอ้ด้านหลังมีทิวเขา ก็ม่านหมอก กลางวัน 17-18 องศา กลางคืนก็ น่าจะ 11-12 ตอนเช้าก็น่าจะประมาณ 5-6 องศาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้ามสะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เครื่องดนตรีประจำถิ่นนะครับ ลักษณะคล้ายๆตัวไม้ จะเป็นแคนนะครับ ส่วนตัวเต้าเป่า จะเป็นคล้ายๆปี่ น่าจะเป็นสร้างเขื่อนนะครับ สร้างผนังกั้นน้ำ ปรับภูมิทัศน์ ในตัวเมืองนะครับ แม่น้ำนี้ชื่อว่า แม่น้ำยมนะครับ แล้วไหลสู่ แม่น้ำอูที่เมืองขวาแขวงพงสาลีที่ลาวเหนือนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบว่าใช่แม่น้ำยมเดียวกัน ที่อยู่ทางภาคเหนือของไทยไหม ผู้คนคึกคักนะครับที่นี่ มอไซค์เยอะมากนะครับ มอไซค์คล้ายๆ RC นะครับ มี Suzuki Honda Dream ครับผม Dream Wave นะครับ แล้วก็จักรยาน น้ำรมนะครับ โอ้อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารแล้วก็ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เป็น ย่านเศรษฐกิจชุมชนเมือง สินค้าร้านอาหาร สินค้าเป็นเตล็ดทั่วไปนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้เป็นพลาซ่า อันนี้คือห้างสรรพสินค้าครับ ที่เมืองเดียนเบียนฟู อันนี้เขาจะออกหรือเขาจะเข้าครับเนี่ย ฝั่งนั้นมีแอปเปิลด้วยครับ ที่นี่ใช้เงินดองเป็นหลักนะครับ อันนี้น่าจะเป็น อนุสาวรีย์ชัย อนุสรณ์สถานเกี่ยวกับ สงครามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อนุสรณ์สถานประวัติศาสตร์สงครามครับ งานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนะครับ มีธงแดงแล้วก็ธงชาติ ธงคอมมิวนิสต์นะครับ ติดอยู่ทั่วเมือง มองไปทางไหนก็มีแต่สีแดงครับ ตรงนี้ก็มี ร้านทองนะครับเยอะเลย โซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซน นะครับของเวียดนามโซนเศรษฐกิจที่เดียนเบียนฟูนี่น่าจะเป็น pharmacy นะครับ ร้านขายยา มีสาวๆเภสัชยืนอยู่สองท่าน อนุสาวรีย์ชัยชนะ นะครับ เป็นอนุสรณ์สถาน ทางประวัติศาสตร์ของเวียดนาม
Với rất nhiều model sản phẩm mới luôn cập nhật xu hướng thị trường với sản phẩm áp dụng công nghệ hiện đại. Trung tâm điện máy Phương Nam, uy tín tin cậy, bảo hành dài lâu, chất lượng.